อู้หู พระเอกดังลาช่องเจ็ดปุ๊บได้ประกบสองตัวแม่ปั๊บแบบนี้งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ค่อนข้างชัวร์แล้วจ้า ว่าพระเอกเบอร์ต้นๆของวิกหมอชิตอย่างแบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ เป็นอีกรายที่โบกมือลาจากสังกัดเก่าอย่างช่องเจ็ด ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระโดยล่าสุดหลายสื่อมีการคอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วว่าแบงค์ เตรียมขึ้นแท่นพระเอกประกบคู่นางเอกในดวงใจแพนเค้กเขมมะนิดในเรื่องสงครามเงินของค่าย เชน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แถมนอกจากแพนเค้กแล้วเรื่องนี้ยังจะมีอีกหนึ่งตัวแม่ระดับประเทศอย่างป๊อปปิยธิดาร่วมแสดงด้วยเรียก ว่าการตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระครั้งนี้ของหนุ่มแบงค์คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ส่วนผลงานในฐานะพระเอกฟรีแลนซ์ครั้งนี้ของหนุ่มแบงค์จะปังปุริเย่แค่ไหน แฟนๆรอติดตามให้กำลังใจกันได้เร็วๆนี้จ้า